请到 S L 五零九七。
สถานีลาดพร้าว ลาดพร้าว โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ลาดพร้าว Station. Please mind the gap between train and platform.
หนึ่งสองสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มายก็กลับมาถึงเดินทางมาถึงหอพักแล้วนะคะ มายพักอยู่ที่ หอในของจุฬานะคะ ตึกพุทธซ้อน เอ่อ เนื่องจากวันนี้มายกลับมาก่อนรูเมทคนอื่นๆเลย ก็เลยตั้งใจว่าจะมาอัดคลิปนี้รีวิวหอในของจุฬาสักนิดๆหน่อยๆก่อนที่รูเมทจะกลับมาเนาะ อ่า จะเป็นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเอ่อมาเริ่มที่เตียงแรกนะคะ เตียงของมาย ในห้องนี้มันจะแบ่ง มันมี ในห้องนี้จะสามารถพักได้ทั้งหมดสี่คนนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นเตียง A B C D มายนอนอยู่ที่เตียง A นะคะ เป็นเตียงที่ติดกับทางออกพอดี อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนเนาะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นของที่มายยังไม่ได้เก็บเนาะ รีบมาถ่ายก่อน ก่อนที่เราจะแบบว่าจัดห้องให้มันเลอะเทอะ อันนี้เป็นเตียงนอนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เป็น เอ่อ โต๊ะ โต๊ะเรียนหนังสือ โต๊ะอ่านหนังสือ แล้วก็สามารถเปิดปิดไฟตรงนี้ได้ ปุ๊บ ปุ๊บ เอา เอา ประมาณนี้นะคะ มันสว่างมากเลยทุกคน ตอนอ่านหนังสือก็คือ หมายคิดว่ามัน มันสว่างเกินไปนิดนึงนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ ก็คงจะไปซื้อแบบว่าโคม โคม ซื้อโคมไฟมาเปิด เปิดอ่านดีกว่า ไม่งั้นมันจะเสียสายตา แล้วก็อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า นะคะ เขาก็จะติดสติกเกอร์คำว่า A ไว้ว่าเป็นของ เอ่อ นิสิตเตียง A อย่างนี้นะคะ แล้วมันก็ผูกอันนี้ไว้ด้วย ก่อนที่จะกลับหนีกลับตอนโควิดนะคะ เพื่อจะได้เช็คว่า เอ่อ มีใครมาเปิดตู้เสื้อผ้าเราหรือเปล่า แล้วห้องก็จะเป็นประมาณนี้ อันนั้นคือเตียง B นะคะ เตียงติดกับไม้คือเตียง B แล้วอันนี้ก็คือเตียง C อันนี้ก็เป็นเตียง D อันนี้เป็นของรูมเมท <laughs> ไม่ไม่ขอถ่ายนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้เก็บของเนาะ เอ่อ ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะเนาะ พักได้สี่คนเนาะ ข้างนอกก็จะเป็นระเบียง เดี๋ยวจะพาออกไปดูนิดนึง อ่ะ ล็อกอยู่ มันเปิดไม่ออก อ๋อ นี่ มีความรกนิดนึงนะคะ เพราะยังไม่ได้ทำความสะอาด อันนี้ก็จะเป็นที่ตากผ้า เก่ามากทุกคน แต่ก็นี่แหละค่ะ นี่เป็นตึกเก่า เพื่อซ้อนนี่ถือว่าเป็นหอพักที่เก่าที่สุดแล้วในบรรดาหอพักของจุฬานะคะ แล้วก็ต้องยอมรับสภาพนิดนึง ก็นี่ค่ะ อันนี้เป็นเตียงของแต่ละคน ทุกคนก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่ทุกคนจะได้รับจาก อ่า อ่า ขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่ากล้องมาเมมเต็มพอดีเนาะ ก็เดี๋ยวเอากล้องโทรศัพท์ถ่ายก่อนแล้วกัน รีบถ่ายเนาะ เพราะเหนื่อยมากอยากนอนแล้ว ก็ทั้งเฟอร์นิเจอร์ที่ทุกคนจะได้รับจากทางมหาวิทยาลัยก็จะมีอยู่สามอย่างก็คือหนึ่งเตียงนอนนะคะ แล้วก็เขาจะให้มาเป็นฟูกแบบนี้ แล้วก็เป็นโต๊ะอ่านหนังสือหนึ่งโต๊ะ แล้วก็จะมีข้างล่าง แล้วก็มีเก้าอี้ตัวนี้นะคะ เนี่ยของไม้มันแตกแล้ว จริงๆถ้าแตกแบบนี้เราสามารถไปขอเปลี่ยนที่สำนักงานหอได้นะคะ แต่ว่าเอ่อไม้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ เดี๋ยวไม้จะซื้อเบาะมาวางรองก้น เพราะงั้นก็ไม่ได้สนใจเรื่องรอยแตกพวกนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นที่สี่ชิ้นสุดท้ายก็คือตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้านี้นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้จริงข้างในมันจะมีลิ้นชักอยู่สองอัน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนาะ แล้วก็จะเป็นข้างบนให้เก็บของ ส่วนข้างบนนั้นส่วนใหญ่มันจะวางพวกกล่องไปรษณีย์อะไรไว้ แต่ตอนนี้ไม่มีนะคะ เพิ่งย้ายเข้ามา แล้วก็ทางเดินก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะค่อนข้างมืดหน่อย อ่า อันนี้ก็คือของไมค์กับของเมย์นะคะ ที่ยังไม่ได้ออกจากห้องไปแต่ว่าอีกสองคนนี้เขาออกไปแล้วเนาะ แล้วก็จะเป็นเดี๋ยวจะมีเด็กปีหนึ่งเข้ามาแทน ก็จะเป็นที่วางรองเท้า วางถังขยะเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ข้างบนก็เอาไว้วางพวกสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันเอาไว้เวลาออกไปอาบน้ำก็ถือออกไปได้เลย ห้องน้ำที่นี่จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาจะ มาพูดเกี่ยวกับข้อมูลของหอในในเชิงลึกขึ้นนิดนึง ไม่ได้ละเอียดมากนะคะ ก็จะพูดคร่าวๆเผื่อว่าใครสนใจที่อยากจะย้ายเข้ามาอยู่ใน หอพักของจุฬาเนาะ ก็อย่างแรกเลยคือ เอ่อ หอในเนี่ยเราจะสามารถสมัครเข้ามาอยู่ได้ในช่วง ก่อนเปิดเทอม แล้วก่อนเปิดเทอมหนึ่ง ก่อนเปิดเทอมสอง อะไรแบบนี้นะคะ ไม่สามารถย้ายเข้ามาอยู่แบบว่าระหว่างเทอมได้ ถ้าไมค์เข้าใจไม่ผิดนะ อันนี้คือไมค์เข้าใจแบบนี้มาตลอด แล้วก็หอในของจุฬาเนี่ยจะมีอยู่ ตึกพุทธซ้อน พุทธตาล จำ จำปีจำปา สี่ แล้วก็ชม ชวนชมนะคะ มีอยู่ทั้งหมดห้าตึก เอ๊ะ มันมีตึกจำปีหรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้นะคะ แต่ว่าเอา เอาที่มายจำได้ก่อนแล้วกันเนาะ ตึกที่มาอยู่นี้คือตึกพุทธซ้อน เป็นตึก เอ่อ เป็นหอหญิงล้วนนะคะ แล้วก็ตึก พุทธตาลก็จะเป็น ตึก หอหญิง หอหญิงเหมือนกัน ก่อนหน้านี้เป็นหอชายมาก่อนจนมากระทั่งปีนี้เป็นกลับมาเป็นหอหญิงเหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็จำปีจำปาเนี่ยจะเป็นหอพักชาย แล้วก็ชวนชมเนี่ยจะเป็นหอพักรวมนะคะ แต่ว่าเขาจะแบ่งเหมือนกับว่าแบ่งครึ่งผู้หญิงครึ่งล่างผู้ชายครึ่งบนอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนในเรื่องของ เอ่อ ค่าเช่าห้องเนี่ย มายจำไม่ได้ทุกตึกนะ มายจำของตึกมายกับตึกชวนชมได้แค่สองตึก เพราะว่า มายมีเพื่อนอยู่ตึกชวนชมนะคะ เพราะงั้นมายก็จะบอกในส่วนที่มายรู้ไปก่อน ถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลอะไรที่เพิ่มเติมหรือว่าละเอียดกว่านี้ก็เดี๋ยวขอไปเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะ อ่า สำหรับ ตึก พุทธซ้อนนะคะ ก็ถ้าหลังจากที่ทุกคนเห็นสภาพห้องแล้วก็สภาพระเบียงก็อาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้มันเก่าขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้ก็มันเก่าขนาดนั้นแหละค่ะทุกคน เพราะว่าตึกพุทธซ้อนเนี่ยเป็น เป็น เป็นตึกที่เก่าที่สุดอะใน ใน ในบรรดาหอพักห้าตึกเนี่ย เป็นตึกที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ แล้วก็ชอบมีนกมาเกาะ มาเกาะอยู่ตรงระเบียงอะ แล้วมันก็ขี้ใส่ใช่ไหม อืม แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะทำความสะอาดได้ทุกวัน เพราะงั้นมันก็จะเปื้อนๆหน่อยเนาะ ตึกพุทธซ้อนเนี่ย ค่าเช่าจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งเทอมนะคะ ก็หนึ่งปีการศึกษาก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเอง ไม่เสียค่าน้ำค่าไฟเนาะ ก็ นี่แหละค่ะ ถูกมาก ถูกมากนะคะ ราคานี้คงจะหาที่ไหนในดินแดน สามย่านไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น สภาพห้องก็อาจจะไม่ได้ใหม่ ไม่ได้แบบว่าสะดวกสบายมาก แต่ว่าราคาถูก ถูกมากนะคะ แล้ว แล้วแต่ห้องน้ำเนี่ยต้องใช้ด้วยกันนะคะ ซึ่ง อ่า มายจะขอไม่ไปถ่ายห้องน้ำแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเด็กเพื่อนผู้หญิงหลายๆคน อ่ะ เพราะงั้นก็ บอกแค่ว่ามันเป็นห้องน้ำรวม ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง เด็กหออะ ที่คิดว่าแบบว่าพวกเราจะแบบยืนหันหน้าหากันแล้วก็อาบน้ำอย่างนี้แบบนั้นไม่ใช่นะคะ เอ่อ ห้องน้ำของเราก็จะมันก็แยกเป็นห้องๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีประตู มันจะเป็นแบบผ้าม่าน ผ้าม่านใสๆอะค่ะ แบบไม่ใช่ผ้าม่านใสสิ ผ้าม่านขุ่นๆอะ สีขาวขุ่นๆ แล้วก็ปิด ก็เท่านั้นแหละค่ะ ก็ไม่มีใครไปแกล้งเราแน่นอน จะ จะแบบว่าไปเปิดอะไรอย่างงี้ คือทุกคนก็เห็นอยู่ว่ามีใครอยู่ในห้องน้ำก็ไม่ได้แอบไปเปิดเนาะ แล้วก็จะมีชักโครกอยู่สองห้อง แล้วก็โถส้วมอีกกี่ห้องก็ไม่รู้เยอะ เยอะมากนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ซักผ้า แล้วก็อ่างล้างหน้า แล้วก็จะมี หนึ่งชั้นเนี่ยจะมีเครื่องซักผ้าอยู่สอง สองเครื่อง ก็คือเราจะแบ่ง หนึ่งชั้นเนี่ยแบบชั้นห้า แล้วก็จะแบ่งเป็น ปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวานะคะ แล้วก็แบ่ง เครื่องซักผ้ากันคนละเครื่อง หรือว่าถ้าแบบว่า เราแบบว่าขี้เกียจต่อคิวซักกับเพื่อน เราก็สามารถลงไปข้างล่างได้ เขาจะมีเหมือนกับห้องซักผ้าห้องใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน ตึกชวนชมเนี่ย เป็นตึก เป็นตึกรวมระหว่างหญิงกับชาย แล้วก็ ราคาค่อน ราคาก็จะแพงกว่าทุกๆตึกใน ในหอพักนี้นะคะ เพราะว่า เป็น เป็นตึกแอร์ แล้วก็ รูมเมทแค่สองคนอะ เออ อยู่กัน อยู่ด้วยกันแค่สองคน ถ้าตึกพุตานเนี่ยจะอยู่ด้วยกันสามคน ส่วนตึกจำปาก็เป็นผู้ชายสี่คนเหมือนกัน จำปีนี่ไม่รู้ว่ามันมีหรือ มันมีหรือเปล่า อืม ช่างมันเถอะ ตึกชวนชมเนี่ยจะเป็นห้องแอร์อยู่กันสองคน แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ สามารถติดน้ำอุ่นได้ แต่ว่าเราก็ติดเองนะคะ ไม่ได้ หอพักไม่ได้ หอพักไม่ได้จัดหาไว้ให้ ราคา สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟหน่วยละเท่าไหร่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องจ่ายเองนะคะ มีแค่ตึกพุทธซ้อนกับตึกจำปา เท่านั้นที่ ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเนาะ แล้วก็คิดเป็นรายเทอม ส่วนตึกพุทธตาลเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาคิดเงินกันยังไงเนาะ แต่ว่าเราสามารถหาข้อมูลได้จาก หน้า ในเพจ ในเว็บไซต์ของ สำนักงานหอพักนิสิตจุฬาได้นะคะ ก็ ประมาณนี้ เอ่อ ตั้ง จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะอัดเลยนะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะมาอัดคลิปนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้หาข้อมูล ไม่ได้ทำการบ้านอะไรมาเยอะแยะมากมาย แต่พอดีว่า พอดีว่ากลับมาแล้วเห็นตัวเองกลับมาคนแรกเนาะ ไม่ได้มีคนอื่นอยู่ด้วย ก็เลย อยากจะอัดคลิปมาให้เพื่อนๆดูกัน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเนาะ อืม หลังจากนี้มาก็คงจะไปจัด จัดของ จัดกระเป๋า เอาของออกจากกระเป๋าสักเล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยว คงจะอาบน้ำแล้วก็นอนเลย เพราะว่า เหนื่อยมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาจะให้ดูของที่อยู่ในตู้เสื้อผ้ามานะคะ ตอนช่วง โควิดใช่ไหม เราก็รีบกลับบ้านไง ตอนนั้นกลัว กรุงเทพเขาปิดเมืองก่อน แล้วก็เลย ยัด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 ของเข้าไปในตู้เสื้อผ้า แล้วก็ หอบกระเป๋าหนีกลับ บ้านนะคะ หนีกลับบ้านที่ต่างจังหวัด เดี๋ยวตอนนี้ก็คือจำไม่ได้แล้วนะว่ามีอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้าบ้าง กับเออกับครีมอะครีมมาเยอะมากที่ซื้อมาตุนไว้ในตู้เสื้อผ้ากะว่าจะใช้สักเทอมหนึ่งแต่ปรากฏว่า หนีกลับบ้านไปแล้วสามเดือนนะ ไม่รู้ว่ามันจะหมดอายุหรือยัง ก่อนอื่น ขอแกะเชือกตู้เสื้อผ้าก่อน โอเค แทน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ แทน แทนแทน นี่ อันนี้ก็คือหมอน อันนี้คือผ้าผ้าห่มผ้าปูนะคะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็สองชิ้นนี้จะเป็นลิ้นชัก แล้วก็ด้านบนจะเป็นที่เก็บสกินแคร์ของดิฉันเอง แล้วก็ ของกินต่างๆนะคะ โอ้เยอะแยะมาก แค่เห็นก็ท้อแล้วอะ ไหนจะในกระเป๋านั้นอีกนะคะ แล้วก็ของที่กำลังส่งไปรษณีย์รอรับ แล้วก็ของที่ส่งจากไปรษณีย์นะคะ ไม่ ไม่ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาด้วยนะ เอาเอาเสื้อผ้าส่งไปรษณีย์มาหมด ก็ นั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้ โอเค จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ คงไม่มีอะไรแล้ว ถ้าใครอยากดู ในคลิปหน้าใครอยาก ให้มา พาเที่ยวในจุฬาหรือว่าอยากได้ คลิปคอนเทนต์อะไรก็ คอมเมนต์บอกได้นะคะ เพราะงั้นก็ ถ้าใครอยากดูอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย